Oh my god.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแอริกากันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ten year challenge เนี่ย แฮชแท็กนี้กำลังมาแรงมากเลย เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ของแอริกานะคะ ซึ่งก็คือตอนที่สมัยเราอยู่เซนโยนั่นเองเป็นปีสุดท้ายนะคะม หก คือหน้าเหมือนทัวร์จีนมาก <laughs> โอเค ไปดูรูปกันค่ะ เซนโยรุ่นแรกที่จะต้องเปลี่ยนจากการถักเปียเดี่ยวข้างหลังมาเป็นถักเปียตะขาบสองข้าง ขอสารภาพว่าหัวเหม็นมาก เป็นคนที่ขี้เกียจสระผมอยู่ประมาณสามวันนะคะ แล้วก็ไม่สระผมค่ะ ตื่นมาตอนเช้าอ่ะผมก็จะแบบเหนียวๆนิดนึงข้างบนใช่ป่ะ แล้วตรงปลายก็จะแห้ง เพราะว่าช่วงปิดเทอมมาแอบไปทำสีผมมา แล้วก็ที่รับกรรมอ่ะก็คือแม่ เพราะว่าแม่ต้องมาถักเปียให้ทุกเช้าอ่ะขอเรียนเชิญแม่ค่ะ แม่มานะคะ วันนี้เป็นแขกรับเชิญของเรา ขอต้อนรับคุณแม่ค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะเริ่มถักผมกันนะคะ คุณแม่คะพร้อมไหมคะ
โอเค เริ่มเลย
เดี๋ยว เขาดูพร้อมมากเลยค่ะ แต่เรายังไม่พร้อมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถักเป็นเปียนะคะสองข้างกันนะคะ
ขั้นแรกเราก็แบ่งผมข้างหลังออกเป็นสองส่วน
นี่เป็นเปียที่เรียกว่า
เปียตะขาบครึ่งครึ่งศีรษะ
ทำไมต้องขึ้นศีรษะ อ่าเนี่ยมีเรื่องเล่าคือที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีวันแบบตรวจผมต่างๆสำหรับคนที่ชอบแอบไปแบบสไลด์ผมให้เป็นแบบเป็น layer ชั้นๆปลายแหลมๆอะไรเงี้ย คือเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องโดนจับตัดผมเลย เพราะว่านี่ไม่เคยไปสนงสไลด์อะไรกับเขา เราแบบผมตรงมาก แต่ว่าในความที่วันนั้นเราไปเข้าแถวตรวจผม เฮ้ย นี่โดนตัดผม ครูบอกว่าผมผมเสียมากเลยขอตัดได้ไหม <laughs> นี่จำได้เลยอะว่าไม่ได้โดนตัดเพราะว่าผิดกฎระเบียบ
เสร็จแล้วนะหนึ่งข้าง
แต่โดนตัดโอ๊ยทำไม นี่ตัดขาปะเนี่ย
นี่ไง
ตัดขาปะเนี่ยทำไมเร็วจัง
หนึ่งข้างเสร็จแล้ว
ทำไมเปียออกมาเล็กจังเลยอะ การเวลาผ่านไปผมเหลือแค่นี้หรอ คือจะว่าไปอะก็สงสารแม่นะ คือแบบหัวมันมันมันมากมันเหม็นมากก็คือรู้ตัว แต่เราก็แบบไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะคะ ผมเราสระมาเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมมาอย่างดีสระมาสะอาดนะคะ ก็ผ่านไปสิบปีเพิ่งสำนึกได้ว่าควรสระผมควรดูแลผมก่อนเอามาให้คนอื่นถักนะคะ ก็วันนี้เราใช้ Dove นะคะ สูตรนี้มาเป็น Dove Volume Nourishment Shampoo อันนี้นะคะ คือถ้าสมัยก่อนอะมีสูตรเนี้ยมีแชมพูดีๆแบบเนี้ยก็คงจะดีแม่ก็จะได้ไม่ต้องมาเจอกับวิบากกรรมแบบนั้น หัวเราก็จะแบบไม่ต้องเน่าแบบนั้นเขาจะเฮ้ย
เสร็จแล้ว ข้าง
อืม
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่มารังสรรค์ ผมทรงตะขาบทรงนี้ให้เรานะคะ มีความโกงความตายนะคะ ย้อนกลับไปปี สองพันเก้า ออกมาได้ลุคนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ หน้าก็ยังไปแอบแอเป็นเด็กม หก ได้อยู่โอ้เอา ก็รู้สึกว่าดีแต่ไม่ชอบตรงนี้อยู่ดี เพราะว่ามันไม่เข้ากับหน้าเรา แต่ก็จะบอกว่า ถ้าสมัยก่อนนะ มีอันนี้ ได้สระผมแชมพูฟาดปากที่จะสระผมทุกวันอ่ะให้ดูกันอีกทีชัดๆ นี่นะคลัช จริงๆแล้วสูตรนี้เนี่ยเขาออกใหม่นะคะกับ Dove Volume Nourishment Limited Edition มี Micellar Oxygen ช่วยทำให้ผมสุขภาพดีมี volume นุ่มชุ่มชื้นปลายผมไม่แห้งเลิศมาก ใครที่ยังไปเรียนอยู่ก็ตามไปค่ะ หรือว่าทำงานแล้วแล้วก็มีเส้นผมนี้ก็ ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่แล้วคุณแม่จะได้ถักผมอย่างมีความสุข
งั้นก่อนไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าแฮชแท็กของเราอีกทีนะคะ เราจะเปรียบเทียบรูปของแอริกานะคะ ในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันอีกที เห็นไหมในรูปหัวก็จะแบบกระเซิงนิดนึงว่าเป็นสไตล์ในตอนนั้นตามรูปนะคะ หน้าอาจจะไม่เหมือนตอนนี้ เพราะว่าเวลาผ่านไปแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติปะวะ <laughs> ไม่ธรรมชาติ ทุกอย่างที่ทำไม่มีอะไรธรรมชาติเลยบนหน้า <laughs> ก็ได้ค่ะ นี่คือรูปของเรา ช่วยขายของสิ อ่ะก่อนไปไหนยังไง รู้สึกยังไงบ้างวันนี้สระอันนี้มา
เธอเป็นคนสระ
ไม่ก็คน โอ๊ย โอ๊ยปวดหัวปวดหัว ก็คือใช่ที่เป็นคนสระจริง แต่ว่าคนที่แบบได้มาจับผมของคนที่สระด้วย Dove Volume Nourishment รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมรู้สึกเออนุ่มเบาดีง่ายกับการถัก กินก็แบบเย็นสบาย
แม่ทำได้เท่านี้อย่าว่านางเลย <laughs> ก็คือพูดไปหมดแล้วแหละว่านางดียังไงกับสูตรนี้ แล้วก็วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆจริงๆนะคะ ที่มาทำให้คลิปวิดีโอ ten years challenge ของเราผ่านไปได้ด้วยดี อ่ะเลิกถือได้แล้วอะไรขายแรง สำหรับวันนี้อริกาและคุณแม่ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครรักแม่นะคะ ก็ไปซื้อ Dove Volume Nourishment สูตรนี้มาใช้มาสระนะคะ แม่จะได้แบบว่ามีความสุขในระหว่างการถักผมให้เราไปโรงเรียนทุกวัน ใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะอย่าลืมไปซื้อนะคะ
โอ้โห ขายเก่ง <laughs> ไปดีกว่า